ครับผมสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องรามสูร Channel นะครับผมท่านไหนเข้ามาแล้วนะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเวลามีคลิปใหม่นะครับผมจะได้เห็นก่อนใครเพื่อนนะครับผมวันนี้นะครับจะมานำเสนอนะครับผม เป็นเวทีนะครับผมเวทีแล้วก็ มีสินค้า power amp นะครับที่เหลือนะครับผมอีก น่าจะประมาณหกเจ็ดแท่นนะครับผมเดี๋ยวจะมานำเสนอกันวันนี้นะครับผมอ่ะมาเริ่มชมนะครับเวทีกันก่อนนะครับผมตัวนี้นะครับ เป็นเวที ครับความสูงหนึ่งเมตรนะครับหนึ่งเมตรนะครับความยาวนะครับ เจ็ดจุดสองสอง เมตรนะครับผมส่วน ความลึกนะครับความลึกตัวนี้นะครับสุดไม้อัดพอดีนะครับสองเมตรสี่สิบนะครับผมครับตัวนี้นะครับใส่ไม้อัดหกแผ่นนี่ครับพอดีเลยครับผมใส่ไม้อัดหกแผ่นพอดีนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ชมกันนะครับผมนี่ เป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับเหล็กกัลวาไนซ์นะครับผม ครับ สภาพดีนะครับสภาพดีนะครับผมท่านไหนหาเวทีนะครับไปใช้งานนะครับผมตัวนี้ เป็นเวทีเป็นโครงเวทีนะครับผมไม่มี ไม้อัดนะครับผมเอาไป สานต่อเองนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมให้ชมนะครับผมนี่ นี่ครับผม เป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับผมสภาพดีนะครับ ครับสภาพดีนะครับไม่มีสนิมนะครับตัวนี้ ครับผมอุปกรณ์อื่นๆนะครับก็จะมีตามนี้นะครับผมพอดี ครับผมไม่รู้ว่าเขาต่อยังไงเนาะครับนี่นี่ครับนี่ครับอันนี้ก็คือให้ไปทั้งหมดนะครับนี่ ครับผมที่วางอยู่กับพื้นนี่ครับผม ไม่รู้ว่าเขาไปใช้งานยังไงนะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับท่านที่สะดวกรับเองเท่านั้นเด้อครับสำหรับท่านที่สะดวกรับเองนะครับตัวนี้เปิดราคานะครับผม สี่พัน นะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมอ่าสำหรับท่านที่สะดวกมารับเองนะครับผมร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้านะครับ นี่ครับผมติดถนนใหญ่เลยครับอ่าไปมาสะดวกครับผม นี่ครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นทัดนะครับผมเป็นทัดแขวนตู้ลำโพงนะครับผมนี่ครับ ทัดแขวนตู้ลำโพงนะครับผมชุดนี้นะครับอ่าชุดนี้เดี๋ยวผมจัดโปรพิเศษไปเลยดีกว่าครับผม สำหรับท่านที่มารับเองได้เท่านั้นนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับชุดนี้เลยครับ ชุดทัดชุดนี้เลยนะครับผมนี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมช่วงนี้นะครับเหล็กแพงซื้อไม่ได้แน่นอนครับราคานี้นะครับ นี่ครับผมเวทีครับใครหาอยู่เด้อครับนี่เอาไปสานต่อนะครับ เอาไปสานต่อไปทำเพิ่มนิดหน่อยนะครับผมตัวนี้นี่มาตรฐานเลยครับนี่ ครับผมคานข้างบนมีมาครบนะครับ ครับผมขาดแต่ไม่อัดนะครับแล้วก็ทำ บันไดขึ้นแค่นั้นเองครับผมนี่นี่ครับ ครับนี่ครับตัวไอตัวเหล็กนี่ครับตัวตัวเหล็กที่ติดมาก็ให้ไปหมดนะครับตามนี้นะครับผม ครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับท่านที่สะดวกมารับเองนะครับผม ครับต่อไปนะครับเดี๋ยวพามาชมนะครับ power amp นะครับ power amp กันบ้างนะครับ power amp ที่เหลืออยู่ นะครับผม ครับผมนี่ครับผม power amp นะครับเป็น Microtech นะครับผมเป็นรุ่น จี เอ็ม ทู หนึ่งพันสาม ดี นะครับผมตัวนี้นะครับผม กำลังขับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ที่สี่โอห์มไอ้ที่แปดโอห์มนะครับผมส่วนกำลังขับที่สี่โอห์มนะครับตัวนี้อยู่ที่นะครับผม สองพันหกร้อย วัตต์นะครับผมขับสิบแปดนิ้วขับได้ทุกสเปคนะครับสภาพสวยๆนะครับเดิมๆเลยครับตัวนี้ครับ เดิมๆโรงงานนะครับไม่มีซ่อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมต่อไปเป็น Power Amp นะครับ MyNPE นะครับผมเป็นรุ่น ดี แปดศูนย์ศูนย์สอง นะครับผมนะแปดศูนย์ศูนย์สองหม้อแปลงใหญ่ครับตัวนี้ นี่ครับผมตัวนี้นะครับ ราคา เจ็ดพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับผมราคาเดียวกันเลยครับกับ Microtech นะครับชอบตัวไหนก็ครับเลือก ซื้อกันได้เลยครับผม และก็ด้านหลังนะครับเป็นตู้มาตินนะครับตู้มาตินนะครับผมครับวันนี้จะไม่อธิบายเยอะนะครับผมเพราะว่าครับมีสมาชิกบางท่านนะครับเข้า ชมคลิปที่แล้วมาแล้วนะครับผมนะครับอ่านี่ครับผมตู้มาตินนะครับผมพร้อมดอก เอ็ม เอส แปดร้อยวัตต์นะครับไปละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับท่านไหนรับเองนะครับมีราคาพิเศษแน่นอนนะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็น Power Amp โปรยศนะครับโปรยศนะครับเป็นรุ่น เอ บี หนึ่งพันเจ็ดร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย วัตต์นะครับตัวนี้นะครับผมสิบแปดนิ้วนะครับค่าละสองดอกนะครับตัวนี้ นะครับเปิดราคานะครับผม หกพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็น Power Amp นะครับ Amfet นะครับ Amfet Amfet นะครับเป็นรุ่น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับผมเป็นของอาจารย์ลักษณ์นะครับตัวนี้ครับอาจารย์ลักษณ์ ร้อยเอ็ดนะครับผมเป็นคนทำนะครับเป็นรุ่นแรกๆนะครับผมตัวนี้นะครับขอเปิดราคานะครับผมตัวนี้ขอเปิดราคานะครับผม สามพันแปดร้อย บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็น Power Amp Modify นะครับ Modify เอ็ม ซี สามพันหกนะครับ วี แซด นะครับตัวนี้เป็นรุ่น เอ็ม เค Mark ทู นะครับเป็นตัวใหม่นะครับผมหน้าจอสีฟ้านะครับตัวนี้นะครับสภาพภายในตามนี้เลยครับนี่ สีสวยนะครับผมตัวนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่นะครับผม แปดพันห้าร้อย บาทนะครับผมครับสิบแปดนิ้วข้างละ สองถึงสาม ดอกนะครับผม ครับผมต่อไปนะครับต่อไปเป็น Power Amp Jumper นะครับ Jumper เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันสองร้อย นะครับตัวนี้นะครับ หกร้อยบวกหกร้อยวัตต์นะครับ ไอ เอ็ม เอส นะครับตัวนี้นะครับผมสิบแปดโครงปั๊มข้างละสองนะครับตัวนี้ หม้อแปลงใหญ่นะครับหม้อแปลงใหญ่มากครับตัวนี้ครับนี่ครับ ครับความแรงใช้ได้เลยนะครับตัวนี้นะครับเปิดราคาเดียวกับของอาจารย์ลักษณ์ไปเลยครับผม สามพันแปดร้อย บาทพร้อมจัดส่งนะครับผม ครับแล้วก็มาที่นะครับ rack นะครับผม rack นะครับ สิบสอง ยู นะครับลึกสิบเก้านิ้วนะครับผมตัวนี้ไม่มีฝาหน้าหลังมีแต่ว่าฝาบนนะครับตัวนี้ขับจัดโปรอยู่นะครับผม สองพันห้าร้อย บาทพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับและก็นะครับผมเป็นหม้อดึงไฟนะครับหม้อดึงไฟนะครับ เมโทริทันนะครับอิเล็กทรอนิกส์นะครับตัวนี้นะครับ ห้าสิบแอมป์นะครับผมห้าสิบแอมป์นะครับผมสภาพตามนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูสภาพกันนะครับผม นี่ครับสภาพภายนอกนะครับผมนี่ ครับผมครับ ครับพวกหูสายฟงสายไฟก็ครบนะครับใช้งานปกตินะครับตัวนี้นะครับผมนะครับมีนะครับเข็มจะค้างนะครับผมแต่ว่าใช้ได้ปกตินะครับปรับไฟได้ปกติทุกอย่างนะครับผม ตัวนี้นะครับผมจัดโปร สองพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ และก็มาที่ rack ไม้อีกตัวนึงนะครับ rack ไม้ตัวนี้นะครับพร้อมล้อเลื่อนนะครับล้อเลื่อนนะครับตัวนี้ แปด ยู นะครับลึก ลึกยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับลึกยี่สิบเอ็ดนิ้วตัวนี้นะครับผม ถ้าส่งนะครับถ้าส่งแปดร้อยบาทพร้อมจะส่งนะครับผม แล้วก็มีตัวนี้นะครับหลุดจองนะครับหลุดจองนะครับผมดอกนะครับ สิบแปดนิ้วนะครับสิบแปดนิ้วโครงปั๊มนะครับผมตัวนี้ มีอยู่สองดอกนะครับผมกับดอก ไอ เอ็ม เอฟ เดิมๆนะครับผมส่วนดอก ตัวนี้ครับ T Audio ตัวนี้ครับซ่อมมาแล้วครับใช้งานปกติทั้งสองดอกนะครับผมเปิดราคานะครับดอกละเจ็ดร้อยบาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งคู่นะครับหนึ่งคู่เป็นคอม ซี ซี นะครับมีอยู่สองตัวนะครับผม ตัวนี้นะครับดอกละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมท่านไหนสนใจสินค้าตัวไหนนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผม ขออนุญาตนะครับผมแจ้งประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับท่านที่จองสินค้านะครับผม ขอไม่รับจองทุกกรณีเด้อครับพอดีมันเสียโอกาสลูกค้าท่านอื่นนะครับผมบางท่าน จองว่าจะเอานะครับผมพอส่งเลขบัญชีให้ท่านก็หายไปเลยนะครับผมจะขายคนอื่นผมก็ไม่กล้าขายนะครับผมอ่ะท่านไหนไม่พร้อมนะครับผมกรุณาอย่าทักมาด้วยครับเด้อครับผมขอท่านที่พร้อมจริงๆนะครับผม ขอแจ้งอีกทีนะครับผมทางร้านเรานะครับผมไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมสำหรับท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผม ครับผมท่านไหนเข้ามาแล้วครับอย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะครับผมแล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเวลามีคลิปใหม่เข้ามานะครับจะได้รับชมก่อนใครเพื่อนนะครับผมถ้ามียอด sub ถึง ห้าพัน นะครับผมเดี๋ยวมีสินค้ามาสมนาคุณนะครับทุกท่านแน่นอนนะครับผมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมกับรามสูร Channel นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมขอสวัสดีครับ